โอ้
นกพีเจียกับ
โอ้นกมันบินมาแล้ว
บินมาแต่พัดลมเลย
ไปดูไหมนกที่ตายอ่ะ ไปดูไหม
อยาก
ไปแวะสักหน่อยไหน
ยังไม่ตาย
โชว์เพื่อนๆดูซิโอ้ยมันมีนกมาตายอยู่ตรงนี้นะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมโอ้ป้าเห็นแล้วไปเรียนได้อ่ะเปิดร้านจ้า สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้แม่ค้ามีเฮลิคอปเตอร์ มีชานมไข่มุก มีสลามอึลูกค้าจะเลือกอะไรดีคะโอ้โอ้ยจะเอาเฮลิคอปเตอร์ อุ้ยทำไมมันหลุดออกล่ะลูกค้า จ่ายตังค์ก่อนสิ ติอีกแล้ว เซ็นไว้เหรอ
แค่เซ็นไว้อย่างนี้
โอ้วันนี้น้องนาวาได้อะไรมากิน โอ้นมชมพูอะเจาะเลย ตึ้งมันเป็นยังไงอร่อยเหมือนของหมูไหมลองชิมดูสิ อร่อยไหม
อร่อยกว่าของผู้อีก
ว้ายทำไมว่าอย่างนั้นล่ะเธอ นาวาดูนะ หมูจะหลับตาแทงแก้วนะ หมูไม่รู้นะว่ามันอยู่ที่ไหน ถ่ายหรือยัง
ใช่แล้ว
แทงถูกไหมอู้แม่นมากเลย ไหนดูเจออะไร อืม ไหนมันคือตัวอะไร ตัวอะไรวะ
กิ้งกือ
ว้ายกิ้งกือตัวใหญ่มาก โอ้เพื่อนๆดูมันจะเดินไปหานาวาแล้วนะนาวา